สวัสดีครับ ผม PYONG วันนี้พวกเราอยู่ที่สุโขทัยครับ จากแบบเรียนสมัยเด็กนะครับ กลายเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญครับ ที่ทำให้ผมอยากมาเยือนที่นี่ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง ในฐานะที่ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของลายสือไทย และเป็นราชธานีแห่งแรกของไทย ที่มีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลที่สุด ผมเคยคิดเหมือนกันครับ ความยิ่งใหญ่สมัยนั้นเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนกันนะ และทุกอย่างก็ได้ตอบคำถามด้วยตัวมันเองครับ เมื่อเราได้มาสัมผัสของจริง และในปี สองพันยี่สิบ สุโขทัยยังคงเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ใช่แค่โบราณสถานแบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ พร้อมสำหรับสุโขทัยในเวอร์ชั่นปัจจุบันไหมครับ ไปกัน และขณะนี้ผมอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ สำหรับงานลอยกระทงนะครับ อาจจะยังบอกได้ไม่ชัดครับว่าเริ่มตั้งแต่สมัยไหน แต่จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับทำให้เราเชื่อกันจริงๆครับว่าจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากสมัยกรุงสุโขทัยครับ ในชื่อว่างานเผาเทียนเล่นไฟ นับว่าเป็นงานลอยกระทงที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยไปมาเลยครับ ที่นี่บรรยากาศสนุกมากครับ มีการแสดงงานแสงสีเสียงนะฮะ การจุดพลุ สินค้าและอาหารโบราณต่างๆให้เลือกหลากหลายครับ เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ที่ประจักษ์ชัดแก่ชาวโลกครับ